แปลกแต่จริงที่บาเยิร์นมิวนิกหันมาทาบทามแวงซองกองปานีเฮดโค้ชทีมเบิร์นลี่หลังถูกเป้าหมายรายต่างๆพากันส่ายหน้าเรียบวุธ หลังตกเป็นข่าวอย่างน่าฮือฮากับเสือใต้ กองปานีถูกระบุว่ามีแผนคว้าแจ็คกรีลิชปีกของแมนซิตี้ไปร่วมทีมให้ประสานงานกับแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ ว่ากันว่าสตาร์เรือใบสีฟ้าเจ้าของค่าตัว 100 ล้านปอนด์ซึ่งย้ายมาจากแอสตันวิลล่าในปี 2021 คือเป้าหมายรายแรกของนายใหญ่ชาวเบลเยียมหากว่าสุดท้ายแล้วเบิร์นลี่สามารถตกลงค่าชดเชยกับทีมดังของลีกเมืองไส้กรอกเป็นผลสำเร็จ ในกรณีที่ทั้งกองปานีและกรีลิชได้ย้ายมาร่วมงานกันที่อาลีอานอารีนา แผงแนวรุกของบาเยิร์นจะมีความน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นอีกหลายเท่า เนื่องจากปีกเลือดผู้ดีจะได้ผนึกกำลังกับแฮร์รี่เคนหัวหอกทีมชาติอังกฤษ ซึ่งซีซั่นแรกในบุนเดสลีกาเขาประกาศศักดาพังประตูได้ 44 ลูกและ 12 แอสซิสต์จากการลงสนาม 45 นัด ขณะเดียวกันการย้ายมาของกรีลิชจะต้องมีคนเดือดร้อนเป็นธรรมดา ซึ่งในกรณีนี้แซดนาบรีสอกเขาต้องหลีกทางให้นักเตะใหม่โดยอดีตดาวเตะทีมอาร์เซนอลมีแนวโน้มหล่นไปนั่งข้างสนาม สำหรับซาเน่เชื่อว่าจะติดเป็นขุนพลตัวจริงของเสือใต้เนื่องจากเขาเคยค้าแข้งกับแมนซิตี้อดีตสโมสรของกองปานีเป็นเวลา 3 ปี หลังถูกดึงตัวไปจากทีมชาวเก้ในปี 2016 สำหรับตำแหน่งอื่นๆบาเยิร์นจะเสริมทัพด้วยเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะตกเป็นข่าวกับชูอัลปาลินโยกองกลางตัวรับของฟูแล่มมานานแล้วแต่ระยะหลังดูเหมือนเสือใต้จะตัดใจจากดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสไปแล้ว กล่าวกันว่าทีมดังแห่งบาวาเรียหันมาให้ความสนใจในตัวมาตินซูบิเมนดี้ กองกลางทีมชาติสเปนของสโมสรเรอัลโซเซียดาดแทน แม้จะต้องยื้อแย่งกับอาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีก ขณะเดียวกันเสือใต้น่าจะมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่ด้วย เนื่องจากอัลฟอนโซเดวิสสตาร์ทีมชาติแคนาดาตั้งท่าอำลาสโมสรในซัมเมอร์นี้ โดยมีข่าวว่าอาจได้ย้ายไปค้าแข้งกับเรอัล มาดริดทีมยักษ์ใหญ่ของลาลีกา สำหรับตำแหน่งนี้บิลสื่อด้อยเผยว่าบาเยิร์นเล็งไปที่เตโอแอคนองเดสแบ็กซ้ายทีมเอซีมิลาน แถมพวกเขาอาจเซ็นสัญญากับเซนเตอร์ฮาฟอีกรายด้วยแม้จะเพิ่งดึงเอริกไดเออร์มาจากทีมสเปอร์หมาด โรนันอาโรโฮกองหลังทีมบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่าอาจย้ายออกจากคัมนูในซัมเมอร์นี้และคาดว่าบาเยิร์นกระหายฉุดเขามาประสานงานกับเดลิกและมาสราอุย สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูแม้ว่ามานูเอล นอยเออร์จะเจ็บไปนานและกลับมาลงสนามได้แล้วแถมก่อความผิดพลาดในรอบตัดเชือกถ้วยแชมเปี้ยนลีก แต่ในฐานะนักเตะระดับตำนานของสโมสรและทีมชาติเยอรมันมือกาววัย 38 ปีจะยังผูกขาดกับหน้าที่นายด่านตาข่ายต่อไปจนกว่าเขาจะตัดสินใจแขวนถุงมือด้วยตัวเอง ไลน์อัพทีมบาเยิร์นในยุคแวงซองกองปานี ผู้รักษาประตู มานูเอล นอยเออร์ กองหลัง นุซาอีมาสราอุย โรนันอาโรโฮ มาไตเดลิก และเตโอแกนนองเดส กองกลาง โยชัวคิมมิด จามานมูเซียล่า และมาตินซูบิเมนดี กองหน้า เลรอยซาเน่ แฮร์รี่เคน และแจ็คกรีลิช